อันนี้ก็เป็นการจัดสวนนะครับ หน้าป้ายโครงการ เอ๊ะวันนี้เราอยู่ที่พานทอง นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น คันหินที่เราได้ ก่อเป็นกระบะไว้แล้วนะ ข้างบนนั้นก็ นี่จะเป็นต้นพุทธพิชยา พุทธพิชยาดอกขาวแล้วก็ลงมานี่ก็เป็นยี่โถ อันนี้ก็จะเป็นยี่โถดอกชมพูยี่โถแคะ ลงมาข้างล่างนี้ก็จะเป็นบุษบาฮาวาย น่าจะเป็น3 step นะครับ3 step ผมจะแปลนภาพให้ดูเลยนะครับ กับช่อง คนจัดสวนหย่อม นะครับช่องเราเพิ่งเปิดใหม่นะครับ เปิดใหม่ก็วันนี้วันที่ 25 พฤษภาคม 2565 นี่ก็ช่างป๋อง ปลูกต้นอะไรอยู่ อันนี้เรียกว่าต้นอะไรป๋อง
ต้อยเต็ง
ต้อยติ่ง
ครับ
นี่ครับเป็นแปลนต้อยติ่งดอกม่วง เราจะปลูก ตรงนี้ให้เต็มกระบะเลยนะครับตรงนี้จะเป็นดงต้อยติ่ง นะครับ ดงต้อยติ่ง อันนี้คนปรับดินนะครับ คนปรับดินก็เป็นผู้อาวุโสอยู่ชื่อ
ปรับดินปูย่านะครับ
ชื่อพี่ขุนนะครับ
ปรับทรายปูย่า
นี่นะครับตรงนี้จะเป็นหญ้านะครับก็คือด้านหน้ามันจะเป็น ที่ต่ำสุดจะต้องเป็นสีเขียวให้มันตัดแล้วก็ step ไปชั้นถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น หลิวเลื้อย ชั้นตรงนี้จะเป็นหลิวเลื้อยนะครับซึ่ง สูงขึ้นมาอีก ระดับหญ้าจะต่ำนะครับหญ้าจะอยู่ข้างบนแล้วสูงขึ้นมานี้ ไม่ใช่นะครับตรงนี้เราจะมี บุษบาฮาวายนะครับจะปลูกสกรีนมาตรงนี้แล้วก็จะเป็นหญ้า ครับ หลิวเลื้อยจะอยู่ช่วงว่างตรงนี้นะครับ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นต้นเขียวๆที่จะเห็นตรงนี้ก็คือ หนวดปลาหมึก <laughs> หนวดปลาหมึกนะครับ อ๋อ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นยี่โถดอกชมพู ยี่โถดอกชมพูก็จะปลูก เนี่ยนะครับในช่องว่างสกรีนรอบข้างหน้าต้นต้อยติ่ง ด้านข้างฝั่งนี้ ก็จะ สกรีนรั้วด้วยต้นไทรนะครับแล้วก็ตกไป ลองระดับลงมาก็ จะเป็นต้น หมึกเขียว เนี่ยครับตามสเต็ปเลย จะมีไม้ใหญ่ตรงนี้นะครับก็เป็นต้นมะฮอกกานี เนี่ยครับมะฮอกกานี ครับ นี่จะเป็นซุ้มโครงการ นี่ครับ ก็จะมีไม้ประธานอยู่ด้านข้างนี่ก็เป็นสนฉัตร2ต้น ฝั่งนู้นสนฉัตรอีก1ต้น เนี่ยครับเป็นซุ้มทางเข้าหน้าโครงการ ฝากกดติดตามช่อง คนจัดสวนด้วยนะครับช่อง YouTube เราเปิดใหม่นะครับ นี่ครับ เราจะพยายามเสนอต้นไม้ดอกไม้ประดับแล้วการปลูกต้นไม้ ตรงนี้จริงๆแล้วเราโรยดินปุ๋ยไปแล้วนะครับพอดีมันผสมมันก็เลยดูทำให้ บางหน่อยนะครับดินอาจจะเป็นพวกดินหน้าดินดินถมดินทรายนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็ ช่างโย ช่างโยนี่ก็อยู่นานหลายปีมาแล้วนะครับ ช่างโยอยู่กี่ปีแล้วช่างโย
7 ปีแล้วครับ
7 กว่าปีแล้ว ฝั่งนู้นก็ช่างสมชาย สมชายก็จะอยู่ประจำบางปู อันนี้ก็ช่างจอ ช่างจอนี่ก็จะอยู่ประจำบางนานะครับ ก็เพิ่งเข้ามาอยู่ได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้ว ตรงนู้นก็ตีนะครับตีก็จะเป็นคนรดน้ำดูแลสวนที่นี่ เนี่ยครับ ผมก็จะให้ดูบรรยากาศ หน้าป้าย ตรงนี้เราก็จะเป็นดงยี่โถดอกชมพูแคระแล้วก็ ข้างๆเราก็จะ ปิดหน้าด้วย หลิวเลื้อย หลิวเลื้อยก็ประมาณ3แถวได้ครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะปลูกเป็น สน ไม่ใช่สนยี่โถยี่โถดอกชมพูก็จะคือจะปลูกเต็มพื้นที่หน้าป้ายตรงนี้เลย ผมจะพาไปดู ฝั่งทางเข้า หน้าซุ้มป้อมยาม นี่ครับ ก็จะเป็น เวิ้ง นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเวิ้ง เป็นอยู่กลางซุ้มนะครับก็จะมีดงเป็นดง ต้อยติ่งดอกม่วงแล้วก็รอบข้างก็จะสกรีนปิดด้วย เนี่ยครับจะเป็นชาฮกเกี้ยน ด้านหลังนี้ก็สูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นยี่โถดอกสีชมพู นะครับซุ้มโครงการ โอเค เดี๋ยวเราจะไปพบ EP ต่อไปนะครับ EP แรกขอ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ